อาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ได้ออกแถลงการณ์ คนไทยทั้ง 7 อยู่ในประเทศไทยผ่าน Facebook ของอาจารย์เทพมนตรีนะครับ โดยระบอกว่าตามที่นายกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีต่างประเทศและนายชวนนท์อินทรโกมารสุดเลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศได้มีท่าทีและนำเสนอข้อมูลแผนที่บริเวณคนไทยทั้ง 7 คนนำโดยนายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์และนายวีระสมความคิด คิดว่ารุกล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชาและได้นำเสนอข่าวออกสู่สาธารณชนอย่างเป็นทางการหลายต่อหลายครั้ง สร้างความเสื่อมเสียและเป็นอันตรายต่อการนำเอาข้อมูลจากปากบุคคลเหล่านี้ไปใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาคดีในชั้นศาล ข้อมูลใหม่ที่ได้รับมาเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2554 เป็นรายงานของผบ.ร้อยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 บรรยายสรุปสถานการณ์ตอบข้อซักถามกรณีคนไทยทั้ง 7 คนถูกเจ้าหน้าที่กัมพูชาจับกุมตัวพร้อมลงพื้นที่เกิดเหตุพิกัด TA 519234 ทำให้ตนและทีมงานตรวจสอบตำแหน่งพิกัดดังกล่าวเพื่อดูว่าคนไทย 7 คนนั้นอยู่ในเขตประเทศไทยหรืออยู่นอกประเทศ เมื่อพิจารณาแล้วได้ข้อสรุปเบื้องต้นก็คือพิกัดที่ TA 519234 ของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 เป็นพิกัดที่ทางหน่วยงานนำเสนออย่างเป็นทางการต่อผู้บังคับบัญชา และเมื่อนำไปพลอตไว้ในแผนที่ L7018 ซึ่งเป็นระวางแผนที่ที่ตชด.ให้มาทำให้พบว่าคนไทยทั้ง 7 คนยังอยู่ในประเทศไทยขณะถูกจับกุม นอกจากนี้พิกัด TA 518234 ของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 12 หน่วยงานเดียวกันรายงานว่านายวีระถูกจับใน พิกัดนี้เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 53 อันเป็นการถูกจับครั้งแรกก็ยังอยู่ในดินแดนประเทศไทย ด้วยเหตุนี้จึงขอออกแถลงการว่าเมื่อเรานำเอาพิกัด จุดที่นายวีระถูกจับครั้งแรกไปเปรียบเทียบกับ จุดที่นายพนิษฐ์และคณะอีก 6 คนถูกจับมาวางลงบนแผนที่ L7018 ที่นายอภิสิทธิ์นำไปใช้ ปรากฏว่าการถูกจับทั้งสองครั้ง ก็ยังอยู่ในดินแดนของประเทศไทย และผลของการพิสูจน์ทำให้หมู่บ้านหนองจานที่เคยเป็นที่ตั้งค่ายอพยพหรือศูนย์อพยพที่ปรากฏหลักฐานในแผนที่ L7017 และ L7018 ที่นายพนิษฐ์และคณะถูกจับก็ยังอยู่ในเขตประเทศไทยดังแผนที่ที่อาจารย์เทพมนตรีได้ ใช้ประกอบการแถลงการในครั้งนี้นะครับ